สวัสดีค่ะ หนิง Karmic Kensho ค่ะ พบกันในรูปแบบของ podcast นะคะ ใน episode ที่หนึ่งนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของถอดรหัสลับตัวเลข ตอนลักษณะหรือบุคลิกของคนตามเลขวันเกิด หนิงก็จะพูดไล่เรียงไปตั้งแต่คนเกิดวันที่หนึ่งจนถึงเกิดวันที่สามสิบเอ็ดเลยทีเดียว ในเรื่องของเลขวันเกิดนะคะ ก็จะบอกถึงความสามารถพิเศษ หรือบุคลิกเฉพาะนะคะให้คุณสามารถเข้าใจผู้คนเข้าใจคนรอบข้างได้นะคะ แล้วก็เป็นการที่ช่วยบอกวิธีการหรือ เอ่อ หนทางให้กับคุณในการดำเนินชีวิตตามเส้นทางที่คุณต้องการได้ เชิญรับฟังกันเลยนะคะ คนเกิดวันที่สองนะคะ คุณเป็นคนละเอียดอ่อน มีความฉลาด มีชั้นเชิง เป็นนักสร้างสันติภาพนะคะคุณจะตระหนักถึงสิ่งรอบข้าง ได้รับอิทธิพลจากสภาพแวดล้อมได้อย่างง่ายดาย รักในความสวยความงาม มีความอ่อนไหวนะคะ บางครั้งอาจจะมีอารมณ์ที่ขึ้นลง หรือว่ารุนแรงได้ง่าย เสี่ยงต่อการถูกทำร้ายนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับบอบช้ำจิตใจ ทำให้ตกเป็นเหยื่อ หรือมีภาวะซึมเศร้า ขาดความมั่นใจได้ความสามารถของคุณอยู่ที่ความสัมพันธ์ส่วนตัว ทักษะการทูต การสื่อสาร จะนำพาประโยชน์มาให้กับคุณ คุณตระหนักดีถึงสิ่งที่อยู่ในความคิดของผู้อื่นนะคะ คือเข้าใจการกระทำอาการหรือกิริยาของคู่สนทนาได้อย่างดี คุณพร้อมที่จะสร้างความสงบสุขหรือว่าปองดองกับผู้อื่น ในทำนองเดียวกัน คุณมีศิลปะทางการทูตช่วยให้ผู้อื่นได้พบกับข้อตกลงนะคะ พบกับพื้นที่ปลอดภัยร่วมกัน คนเกิดวันที่สองก็จะเด่นเรื่องของสายศิลปะ ดนตรี กวีศิลป์ต่างๆ คุณเป็นคนอบอุ่นและน่ารัก และต้องการสิ่งเดียวกันจากคนรอบข้าง เพื่อนสนิท คนรัก หรือคนรู้จักนะคะคุณต้องการการสัมผัสหรือกล้าแสดงออกนะคะ เรื่องการกอดการสัมผัสแสดงออกทางความรัก ในวัยเด็กมักจะได้รับความรักนะคะ ทำให้คุณรู้สึกมั่นคงปลอดภัย คุณต้องการสิ่งนั้นในตอนโตเช่นกัน คนเกิดวันที่สองให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีและทำงานได้ดีในการเป็นหุ้นส่วน partner หรือเป็นผู้ตามนะคะ คุณพร้อมที่จะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะคะ ผลักดันคนเก่งๆขึ้นสู่เวที โดยที่มีคนเกิดวันที่สองนะคะ เป็นคนอยู่เบื้องหลัง เพราะบุคลิกที่มีความถ่อมตัว ใจดี รวมทั้งการมีการทูตที่ยอดเยี่ยม สัญชาตญาณของคุณทำให้คุณสามารถรับรู้ ในสิ่งที่จะเติมเต็มให้ผู้อื่นมีพลังเช่นกัน คุณเป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดมาก และต้องการสภาพแวดล้อมที่ balance หรือสมดุล เมื่อเสร็จจากงานแล้วนะคะ อาจจะอยากมีเวลาเงียบสงบ หรือพักผ่อนบ้าง ไม่งั้นคนเกิดวันที่สองจะรู้สึกเครียดแล้วก็หงุดหงิดได้ง่าย คนเกิดวันที่สองนะคะ พร้อมจะเป็นกาวประสาน หรือกระชับความสัมพันธ์ให้กับคนในกลุ่มเข้าด้วยกัน แม้ว่าคุณจะไม่ได้รับเครดิต แต่ก็ไม่เป็นไร คนเกิดวันที่สองนะคะ ยังมีอารมณ์อ่อนไหว สามารถเริ่มร้องไห้ได้นะคะ เวลาชมภาพยนตร์ที่สะเทือนอารมณ์ หรือมีฉากละครที่ซึ้งๆ หรือเรื่องที่กระทบเกี่ยวกับจิตใจคุณนะคะ คุณให้ความสำคัญกับความรู้สึก นึกคิดภายในนะคะ บางครั้งยากที่จะแสดงออกความรู้สึก คือแสดงความรู้สึกได้ไม่เก่งนัก คนเกิดวันที่สองนะคะ ก็เหมาะกับตำแหน่งที่ต้องดูแลสิ่งของ หรือว่าผู้คน การบริหารดูแล take care คนรอบข้างนะคะ ต้องยกให้กับคนเกิดวันที่สองเลยค่ะ ฟังจบแล้วนะคะ ถ้าคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเลขวันเกิดของคุณนะคะ สามารถแชร์ลงที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Karmic Kensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ